สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในช่องพี่สนเพย์ player นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox ในแบบ Rogue Demon มันมันมันนะฮะน้องๆทำไมพี่ถึงย้ำว่าพี่สน player นะฮะ ก็เพื่อที่จะให้น้องได้กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งหรือกดแชร์กด ไลค์อะไรก็นะน้องๆก็กดให้พี่หน่อยนะ พี่อุตส่าห์ย้ำแล้วนะ พี่สมเพ player นะเออ นะครับมันอยู่กับเกม Roblox นะครับ ใน map Rogue Demon นะฮะอัปเดตใหม่ก็จะมี ปราณใหม่นะฮะ เอาน้องๆคิดว่าเป็นปราณอะไรฮะมาดูกันนะฮะ ไปกันเลย ปราณนี้พี่เดาว่าน่าจะเป็นปราณเพลิงนะฮะปราณเพลิงพี่ว่าน่าจะเป็นเออของ ทันจิโร่นะถ้าจะไม่ผิดพี่ก็ วันนั้นพี่นึกว่าจะเป็นปราณตะวันนะแต่ไม่ใช่นะมันเป็นปราณเพลิงของทันจิโร่ที่เคยต่อสู้ใช่ไหมที่ พลังอะไรนะนึกเห็นพ่อลำกระบี่เนาะ ลำดาบตอนนั้นอะเห็นพ่อร่างกายไม่ดีเนาะ แล้วแล้วก็ ก็เลยไปต่อสู้กับ demon เอ้ยไม่ใช่ข้างขึ้นหกเนาะแล้วก็ได้ใช้ปราณอันนี้อักเพลิงที่เป็นลมปราณตัวเองเนาะมีสองลมปราณมีวาลีแล้วก็ลมปราณไฟของพ่อนะเออแล้วพี่ก็จะมา อันนี้เล่น กระบวนท่าให้ดูนะ พี่จะเรียกเป็นกระบวนท่านะ skill หนึ่ง skill สองอ่ะ เดี๋ยว skill หนึ่งก็คือฟันดาบธรรมดาเนาะน้องๆเดี๋ยวพี่ก็จะ เล่น skill สอง ให้ดูก่อนเอ่อกระบวนท่าสองนะ เนี่ยถ้ากดไปเนาะมันจะขึ้นเป็นแดงๆใช่ไหมเห็นไหมกดคนไหนเป้าหมายเราจะขึ้นเป้าหมายเป็นตัวสีแดงๆเนาะ แล้วก็กดไปปุ๊บเนี่ยมันก็ warp ไปฟันนะถ้ากดโดน คู่ต่อสู้นะน้องๆเออ นะ แล้วพี่ก็ จะ ใช้ท่าสองใหม่ให้ดูนะ เนี่ย เห็นไหมเป็นแดงๆปุ๊บมันก็ฟันปุ๊บ เออแล้วก็ท่าสองมันก็จะมีท่าฟัน แบบกดคลิกขวาเนาะถ้าเล่นในคอมอ่ะจะกดคลิกขวามันจะฟันสองอย่างเนาะ เนี่ยท่าสามอ่ะท่าสามก็จะปล่อยเห็นไหมเหมือน ของทันจิโร่ไหมที่มันเหวี่ยงเป็นสายน้ำอ่ะ น้องคิดว่าไหมแต่ว่าเป็นปานเพลิงเนาะ แล้วก็เออ พี่ลืมบอกไปเนาะเมื่อกี้ ว่า อันนี้เมื่อกี้ท่าสี่เนาะท่าสี่พี่ก็ใช้ไปนะ ก็คือหายตัวแล้วไปทำอะไรก็ไม่รู้อันนี้ท่าสี่พี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะ เรื่องกระบวนที่ท่าที่สี่อ่ะ พี่ก็ยังไม่เข้าเข้าใจเท่าไหร่ ถ้าถ้าสองพี่ก็ลืมไปเนาะถ้าสองมัน คลิกขวาคลิกขวามันจะฟันสองครั้งถ้าคลิกแรกมันจะให้ตรงกับเป้าหมายเนาะแล้วมันจะพุ่งไป ฟันคนศัตรูที่อยู่ข้างหน้าเนาะ ถ้าสามเนี่ยถ้าสามมันก็จะทำให้ศัตรูตันนะถ้าโดนระยะประชิด แต่พี่ทำคอมโบไม่ได้ถ้าเจอคนเก่งเก่งจริงๆนะน้องอันนี้พี่เล่นในมือถือนะไม่ได้ต่อเมาส์คีย์บอร์ดอะไรนะอันนี้ก็ มือถือล้วนๆนะ แต่พี่เล่น ของอันนี้พี่เล่นได้นะแต่อันนี้พี่มารีวิวปานเพลิงให้ดูนะเอออีกอย่างก็ พี่ก็เออเห็นคน เล่น รู้ไหมเล่นอะไร พี่ว่าน่าจะเติม Roblox เนาะเอ้ยพี่ว่าจะเติม Robux นะพี่ว่าเพราะว่าพี่เห็นเออ เห็นอะไรนะปานเพลิงเอ้ยไม่ใช่ ไอ เลือดอสูรเนาะเลือดอสูรระเบิดที่นิสเกะใช่ไหมชื่ออะไรนะน้องของทันจิโร่ใช้นะอู้อย่างแรงเลยน้องๆมันใช้ในเกมโอ้โหอลังการทุกคน combo เป็นเนี่ย ครึ่งหลอด ไม่ครึ่งหลอดเหลืออีกเลือดเดียวก็อันนี้อ่ะเออ น้องๆ พี่ดูถ้าคนเก่งจริงๆพี่ก็สู้ไม่ได้นะเมื่อกี้มันก็เจอคนเดิมเนาะพี่ก็ไปป่วนมันก็เอาพี่คืนมันรู้ว่าพี่กากมันก็เลยมา เล่นงานพี่นะ เออ น้องๆ เห็นพี่แพ้มันมันก็มาตีพี่ตลอดนะเห็นไหมน้องๆถ้าคนคอมโบเก่งอะ เก่งนะคนนี้ คือแบบนอกจากเล่นนานนะผู้เล่น พี่ก็เล่นใหม่แต่มันรีวิวให้น้องดูกันเนาะ แต่พี่ว่าคนใหม่ๆอะ ที่ใช้ปานง่ายๆก็คือปานแมลงนะน้องๆมีปานแมลงด้วยนะ เออปานแมลงเล่นโคตรง่ายเลยจะบอกให้นะ ใส่ skill โอ้ ง่ายๆ อันนี้พี่มารีวิวปานเพลิงของทันจิโร่ให้ดู เห็นไหมเมื่อกี้พี่หนีมันมัน warp มาต่อยพี่แล้วเห็นไหม คนนี้น่าจะเป็นเล่นนานๆแล้วนะพี่ว่าแล้วพี่ก็โดนมันฆ่าตายอีกแล้ว <laughs> เป็นไงน้องๆ <coughs> พี่แค่มารีวิวเฉยๆอะน้องๆ พี่ก็ยังไม่ค่อยได้เล่นจริงโอ้โหมันดักหน้าห้องเนี่ยมันรู้ว่าพี่เกิดตรงนี้มันมาดักพี่อะโอ้โหเกินไปแล้วไหม ฮะ ถ้าพี่เล่นเป็นเนาะ ตัวนี้ก็ไม่รู้ เอาอีป่าก่อนที่ เนี่ยดูดิ คอมโบมันโคตรเอาเอาเรื่อง พี่ก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะน้องๆพี่ก็ ใหม่ๆแหละพี่ก็มารีวิวเฉยๆพี่พูดย้ำนะว่าพี่มารีวิวจริงๆอ่ะ เออ มาดีมาดี เฮ้ยเอ้า อ้ออ้อโดนเสาโดนผู้หญิง ตีเป็นไงบ้างล่ะ เป็นผู้หญิงคนเก่งนะเอาผู้หญิงสัก คว่ำเลย ไอ้ไอ้หานี่ยังไม่เลิกลา มึงจะเอาพี่ไม่ได้เป็นไรกับพี่วะ ไม่รู้ฆ่ากันได้อะไรแต่มันก็มา แต่หาเรื่องพี่ นี่มาโอ้โห ถ้าพี่เล่นเป็นนี่ ไม่อยากสิว่าวเลย ดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห อาคาสะใช่ไหม เนี่ย skill ห้าเลือดน้อยก็แบบนี้น้องๆวิ่งไป ฟันฟันฟันกดคลิกขวานะน้องๆกดฟันมันก็จะโดน นะ คลิกขวานะน้องๆคลิกซ้ายไม่ได้ต้องคลิกขวา มีคนไปแย่งสู้แล้วเออพี่หลุดจากมันมาได้นะ แต่ไม่รู้พี่จะหลุดมันได้ไหมเออให้มันสู้ไปพี่ไป พี่ว่าไม่สู้ดีกว่าพี่ยืนดูนะ นี่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เอ้า เอ้าโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยนะเฮ้ยนักดาบเหมือนกันเว้ยเฮ้ยเอ้า ก็ไปโอ้โหโอ้โหรุมโอ้โห โอ้โห ให้คนนี้ฟันอีก โอ้ โอ้โห อุตส่าห์มาช่วยอะไม่ไหวไม่ไหวละ มาดูพี่เล่นปานผีเสื้อนะพี่ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่พี่ก็เพิ่งมาเล่นนี่เลยเนาะ ที่พี่ มันเล่นให้ดูก็มันเล่นง่ายนะน้องๆปาน ผีเสื้อนะ ปานแมลงปานผีเสื้อไอ้พี่ปานผึ้งปานผึ้งเขาเขาว่าใช้พิษผึ้งเนาะเออเห็นมัน เขียนในนี้เป็นผึ้งอยู่นะ พี่ว่าเรียกปานแมลงแต่ว่าพี่มันใช้ทำไมเป็นปานผีเสื้อวะ เออพี่เรียกปลาแมลงเนี่ยแมลงหลายตัวนะมีทุกชนิดก็ ผึ้งผีเสื้อก็รวมจากแมลงเหมือนกันแหละน้องๆอืมพี่ก็ใส่เนี่ยเห็นไหมคอมโบพี่ ก็ไม่ยากนะ เห็นไหม โดนผู้หญิงสอยแล้วเรา เก่งนะคนนั้น ใช้ไอ้ ตัวของลุยเนาะตัวลุยที่เป็น เส้นใยแมงมุมที่ดูดเลือดเป็นเลือด แรงมากเลย พี่ก็เอาคืนดิ กระเด็นไปถึงนู่นเป็นไง จุ๊บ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 เนี่ย เห็นไหม ท่าห้าดูท่าห้านะพี่จะเล่นท่าห้าให้ดู เฮ้ย เดี๋ยวนะ จังหวะนี้ได้กันนี่ท่าห้า นี่เห็นไหมท่าห้าเป็นผีเสื้อ ผีเสื้อก็ปาแมลงน้องมีทั้งผีเสื้อมีทั้งผึ้งนะ ไม่ต้องเข้าใจผิดนะพี่อธิบายถูกแล้ว มันเป็นปลาแมลงแหละเออ มันรวมสรรพแมลงนะเขาเรียก แมลงทุกชนิด เขาเรียกมีผึ้งมีอะไรอ่ะเป็นเขาเรียกว่าตัวย่อยเออ ย่อยมาเป็นชื่อผึ้งผีเสื้อประมาณนั้นแหละน้องๆถ้าเป็นรวมก็เป็น แมลงเนาะเป็น คำรวมเออนะมันสอนภาษาไทยเลยนะน้อง เนี่ยพี่ก็เล่นให้ดู เดี๋ยวพี่รอหาคนคอมโบดูนั่นเนาะ แบบคนเยอะก็โอ้โหมันเอาพี่คืนอะ คนน่ารักด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่เป็นไงโดนเสียบไปเถอะหนึ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ย skill สาม combo เห็นไหม ไม่ยากนะ ถ้า skill ห้ามานี่อู้อย่างสวยอะ combo ต่อเนื่องมากเลย อันนี้ skill นี้มาแต่พี่ไม่ตายแล้วพี่ โหดอยู่เจอกับสาวสวยเนี่ยเห็นไหมปุ๊บพี่ก็ใช้ท่าอันนั้นต่อท่านี้ต่อเออเห็นไหม หรือว่าฟันธรรมดาก็ได้นะ ให้มันโดน stun เห็นไหม พี่ก็หลุดจากมันมันก็กลัวพี่บ้างแหละเนาะเลือดก็เหลือนิดเดียวพี่ก็เหลือนิดเดียวพี่ก็ อันนี้มันก็วิ่งเข้าใส่ใส่พี่เนาะพี่มันก็น่าจะรู้ว่าพี่เลือดน้อยมันวิ่งเข้ามา แล้วพี่ก็ไม่ตายนะเออ เออ ไม่ตายเว้ยถึกเว้ย เออมีคนมาหลุดอีกแล้วครับพี่พี่หลุดจากการล่ามาแล้วนะ เห็นไหมมันก็คอมโบปาแมลงก็ไม่ยากนะถ้าใครที่แบบอยากเล่นเนาะน้องๆ ที่แบบเป็นเกม เป็นแฟนตัวยงของ Demon Slayer เนาะหรือนัก ดาบพิฆาตอสูรเนาะน้องๆ <coughs> เออก็มาเล่นเกมนี้ได้ไม่ต้องฟาร์มเวลเนาะก็มีทั้ง skill มีทั้งอะไรให้เลือกเนาะน้องๆเนี่ย <coughs> มีทั้งเลือดอสูร เลือดอสูรเนาะก็มีอสูรต่างๆตอนนี้ก็มีอัปเดตใหม่พี่เห็นหรือเขาซื้อ Robux มาน้องๆ เขาซื้อเออเป็นปางอสูรของเนสเกะนั่นแหละที่พี่พูดให้ฟังนั่นแหละน้อง <coughs> โอ้อย่างแรง combo โคตรโหดอะ โดนอะ skill สวยด้วยนะสีชมพู แต่ผู้ชายมันใช้ ไม่เข้าเลย <coughs> เดี๋ยวพี่รอรีเลือดก่อนน้องๆเดี๋ยวพี่ไป หาคนหนึ่งหนึ่งต่อ เห็นไหม combo ไม่ยากกี้ หรือว่าไม่รู้ว่าเขาเล่นเป็นไหมเนาะ น้องๆ แต่พี่ก็ มันง่ายอะไอ้ปลาแมลง ใครมาเล่นใหม่ๆก็มาเล่นปลาแมลงก่อนก็ได้ อาจจะติดใจปลาแมลงก็ได้นะน้องๆ <coughs> เออแล้วอีกอย่างปลานี้ พี่ว่าปลาสายฟ้ามันอัปเดตใหม่ไหม อัปเดต skill เปลี่ยนเหมือนจะเปลี่ยน skill ใหม่ไหมหรือว่า skill เก่าเนาะแต่ว่ามันได้ง่าย น่าจะง่ายกว่าเดิมเนาะเออ พี่ว่า อืม ปลาสายฟ้า ง่ายนะลองลงจากปลาแมลงปลาแมลงง่ายกว่านะพี่ว่า ขอให้ศัตรูมันก็จะ warp ไปหาศัตรูเลยอะ แล้วเราก็ทำ combo เร็วๆอะน้องๆไม่ยาก ถ้าใครมีคอมอะ จิ๊บจิ๊บเลยจะบอกง่ายเลยน้องๆอันนี้พี่เล่นในมือถือก็ อันนี้ หน่อย มันจะ มันจะเออเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะ ไม่ไม่เออเขาเรียกว่านะไม่ ไม่เป็นจังหวะในการ ทำ combo นะเออไม่เป็น combo ให้นะ ถ้าเล่นในคอมอะ combo อาจจะเร็วนะมือถือจะกดช้าบ้างนะ ในคอมมันจะมีปุ่มปุ๊บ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 ให้เนาะว่าไหม <coughs> ไม่ยากไม่ยากในคอม อ่าพี่ก็ ชอบกดบ่อยๆ เห็นไหมพี่ก็กด combo เห็นไหมน้องๆพี่ก็ทำ combo ให้ดูแต่ว่าพี่พลาดไงเนี่ยเห็นไหมในมือถือก็เล่นยากแบบเนี้ยมืออาจจะกด <coughs> ไปโดนตรงปุ่มต่างๆใน จอมือถือนะน้องๆก็ระวังให้ดีนะ น้องๆก็อาจจะกดตรงด้านบนก็ได้นะ กดตรงเนี้ยมันไม่มีกำหนดไว้เนาะเออเราก็กดเหนือ ข้างบนก็ได้นะถ้าใครอยากเล่นมือถือ <coughs> แต่พี่พลาดไงพี่ไปกด ข้างล่างลงมาก็เลยโดนปุ่มต่างๆบนข้างล่างนะน้องๆ พี่ก็ เกิดใหม่ในต่างโลกเอาไม่ใช่พี่ก็ โดนเขาเชือดนะน้องๆ <coughs> อืม ก็มีหลายอย่างรีวิวปานก็มีหลายอย่างนะน้องๆ พี่ก็ยัง มันน่าจะไม่ไม่มีไอของนิสกิ มานะไอ ปาน อสูร ไม่ใช่ปานอสูรนี่เลือดอสูรของเนซึเกะ หรือเลือดระเบิดนะพี่เรียกระเบิดเพลิงบริสุทธิ์ดีกว่าเนาะมันรักษาไอ หายได้รักษาพิษต่างๆหายได้นะเพลิงตัวนี้ แม้จะเป็นพิษร้ายแรงเนาะเห็นไหมที่มันเอาไปรักษา ให้ เนาะเออให้กับเพื่อนพระเอกเนาะที่มันโดนพิษของไอ้ ข้างคืนหกเนาะใช่ไหมน้องๆอืม เออ ถ้าชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่หน่อยนะน้องๆ เดี๋ยวพี่ก็จะทำคลิปใหม่เรื่อยๆให้ดูนะ อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยเด้อ อืม เดี๋ยวพี่ก็จะเอาคลิปใหม่มาลงเรื่อยๆเนาะแต่แมปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำ combo บ้างหัดทำ combo ให้น้องๆดูเนาะ เออพี่ก็จะเล่นให้น้องๆดูเรื่อยๆถ้าใครที่ไม่เล่นก็อันนี้นะก็ขอบมากนะน้องๆไว้เจอ